สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงห้าอาสาพาชิมวันนี้ค่ะ พักและพี่ปุ้ย พาคุณผู้ชมมาทานของอร่อยย่านดอนเมืองค่ะ
ร้านแซ่บแตกซิกค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาก็ว่าเด็ดมากๆในย่านนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ อะไรที่ว่าเด็ดค่ะพี่ปุ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกขาไก่แล้วก็ขนมของหวานขนมืตาลด้วยเด็ดๆทุกเมนูเลยค่ะ
อ ม ที่ว่าแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่ค้าด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่
ใช่ไหมร้านนี้ร้านนี้ไปเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
ใช่เลย ค่ะไปค่ะ
ร้านแซ่บแตกซิกอยู่แถวดอนเมืองนะคะ บริเวณปากซอยเทิดราชัน สิบเจ็ด ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึง หนึ่งทุ่ม เขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ แยกหม้ออย่างชัดเจนเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ คุณเตยค่ะ เจ้าของร้านแซ่บแตกซิกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายๆคนนะคะก็อาจจะรู้จักร้านแซ่บแตกซิกเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้มาเจอตัวจริงเจ้าของร้านเลยมาให้พี่เตยแนะนำดีกว่าค่ะว่าร้านแซ่บแตกซิกเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างนะคะ
ค่ะ เริ่มแรกก็คือเตยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่แล้วนะคะ แล้วด้วยความที่คือเตยเนี่ยทำธุรกิจหลายอย่างนะคะ แล้วเนี่ยคือความฝันอย่างหนึ่งของเตยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเปิดร้านนี้มาเพื่อแม่ด้วยเนาะ เพราะว่าแม่เตยเนี่ยก็คือทำขนมตาลทำอะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงเตยมาต้องขับรถตลาดนัดมาแล้วคือทำให้แบบว่าเราสงสารแม่ค่ะ ต้องแบบว่าเราเพได้ร่อนไปขายอย่างเงี้ยมันเหนื่อย ก็เลยให้แม่มาขายของด้วยนะคะ แล้วก็เราทำเนี่ยตรงนี้อยากให้คนที่ทานเนื้อได้ทานกับก๋วยเตี๋ยวที่ได้เยอะๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
ค่ะแล้ว signature ของทางร้านมีอะไรบ้างคะพี่เตย
ก็ที่ใครมาก็ต้องสั่งนะคะก็เป็นหม้อไฟนะคะหม้อไฟเราก็มีทั้งเนื้อแล้วก็หมูด้วยกันนะคะนะแล้วก็เป็นขาไก่เลยค่ะ
ค่ะ
ขาไก่คือเปื่อยมากๆเลยละลายในปากเลยค่ะ
และเห็นว่ามีน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
สูตรเด็ดด้วยใช่ไหมคะ
สูตรเด็ดเลยเป็นสูตรทางร้านเรานะคะ ใครทานก็บอกเลยว่าเด็ดจริงๆ แค่คลุกกับข้าวยังอร่อยเลยอะ
โอ้โห พูดแล้วอยากลองซะแล้ว
น้ำลายไหลเลยแหละ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้พี่เตยที่จะมาขายตรงเนี้ยค่ะ พี่เตยเคยทำอะไรมาก่อนนะคะ
โอ้ทำอะไรมาเยอะมากค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรียนจบมานะคะ เป็นเซลล์ขายเครื่องแพทย์มาก่อนเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นเซลล์แล้วเงินเดือนไม่พอจะกินนะคะ พูดง่ายๆเลยรถเกือบโดนยึดนะคะ
ค่ะ
ค้างค่างวดละสามงวดแล้วอะแล้วก็เงินติดตัว สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ไปลงทุนขายของออนไลน์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เริ่มมีไลฟ์สดแล้วก็ขายเป็นค้าไลฟ์สดมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทำหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เป็นนายหน้าขายที่ดินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
โห เรียกได้ว่าทำมาหลายอย่างมาก
ใช่ นี่ก็คือความฝันอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ๆค่ะ
จะถามพี่เตยว่าเห็นแซ่บแตกซิกโด่งดังขนาดนี้ค่ะมีจุดเด่นหรือกลยุทธ์ทางการตลาดยังไงคะที่แบบทำให้ร้านเนี่ยโด่งดังมากๆเลย
เข้ามาคนทักอันดับแรกอะค่ะ
อ่าอันนี้ก็
โอ้
อ่า
คือ signature เลยนั่นเอง
เพราะว่าคือจริงๆแล้วเราไม่คิดว่าจะมาดังนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่มีหน้าอกอยู่แล้ว แต่เราใส่เสื้อผ้าอะไรอ่ะ มันก็จะดูแบบว่าเซ็กซี่ดูโป๊นิดนึงเนาะ แล้วเราเป็นคนชอบแต่งตัวมากๆ อย่างที่บอกว่า background เบื้องหลังเราเคยทำงานเกี่ยวกับการไลฟ์สดเสื้อผ้าขายมาก่อน
ค่ะ
เราเป็นคนที่ใส่ชุดไม่เคยซ้ำกันเลยแม้แต่วันเดียว
ค่ะ
บางทีเราก็ชอบแบบว่าอยากแต่งเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรเงี้ย แล้ววันหนึ่งคนก็ชอบค่ะลูกค้ามาถึงได้ถ่ายรูปวันนี้อยากรู้ไหมคะแต่งตัวยังไงดีนะอะไรเงี้ย เหมือนมาแล้วมีอะไรให้ดูแบบแปลกใหม่เสมอค่ะ และที่สำคัญ ถ้าไม่อร่อยจริงคนก็ไม่มา คนมาครั้งแรกก็มาเป็นสิบครั้งต่อเนื่องแน่นอนค่ะนะคะ
ก็คือแซ่บทั้งแม่ค้าแล้วก็แซ่บทั้งเมนูเด็ดๆด้วย
ใช่เลยค่ะ
แซ่บตกปกนะ
นะคะ
ค่ะ
คะ
<laughs> แล้วก็แบบว่าด้วยยุคเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ก็คือเห็นว่าแบบมีการแข่งขันกันเยอะเนอะร้านก๋วยเตี๋ยวก็เยอะแยะมากมายเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่เตยมีแนะนำอะไรบ้างคะให้ผู้ประกอบการที่แบบว่าเขาก็กำลังแข่งขันหรือต่อสู้อยู่แบบว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่ทำให้ร้านประสบความสำเร็จแบบนี้คะ
ใช่ ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนน่ะทุกร้านมีปัญหานะคะ แต่คือเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณหรอกว่าเขาคือปัญหาอะไร แต่เราอ่ะต้องค่อยๆแก้ไปค่ะน้องอย่าเพิ่งท้อใช่ว่าวันนี้เฮ้ยฉันขาดทุนวันนี้แล้วฉันหยุดเลยนะ มันไม่ใช่
อืม ค่ะ
นะทุกคนน่ะจะเอาความล้มเหลวมาพัฒนาตัวเองนะทำให้เราเก่งขึ้นค่ะนะถึงว่าวัตถุดิบแพงขึ้นนะแต่เราอ่ะอยากได้ใจลูกค้านะคะ
ค่ะ
เราอยากขึ้นราคาเลยค่ะนะคะ พูดเลยว่าบางคนอ่ะเงินห้าบาทสำหรับเขาก็เยอะนะทำให้ลูกค้าหายก็มีอ่ะลดปริมาณลงนิดนึงให้เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้นะคะเป็นการเกื้อกูลกันดีกว่าเนาะให้ร้านเราไปได้อะค่ะ
ค่ะ เป็นการโตโตจากต่อเนื่องยาวนานจริง
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากอาหารนะคะยังมีของหวานอีกไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็นขนมตาลนะคะเตยกล่าวเบื้องต้นว่าของคุณแม่เตยเลยเป็นสูตรยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะเลี้ยงเตยมาค่ะเราเป็นคนต่างจังหวัดกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็คือแบบว่าถ้าใครมาทานเนื้อตาลนะคะบอกบอกเลยว่าติดใจทุกคนนะคะ นุ่มหอมแล้วก็มีลูกตาลนะลูกตาลเราเฉาะโชว์เลยค่ะใครไม่เคยเห็นลูกตาลเด็กๆสมัยใหม่ไม่รู้จักลูกตาลยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาได้ที่ร้านนะคะเฉาะใหม่ๆสดๆเลยค่ะแล้วมีน้ำตาลสดด้วยนะคะน้ำตาลสดเราก็เอามาใหม่ๆเลยค่ะเพราะแม่เตยกับมาจีนทุกอาทิตย์เลยนะคะเพื่อไปเอาเนื้อตาลกับน้ำตาลสดมาค่ะ
ค่ะ
วันนี้ที่แบบคุณเตยแต่งตัวเรียบร้อยแบบผิดหูผิดตามากๆเลยไปไหนมาคะเนี่ยดูสวยมากๆเลย
อันนี้ก็คือต้องเราก็ต้องแบบว่าถ้าเราไปงานเนาะรับอย่างเงี้ยรับรางวัลค่ะเราก็แต่งตัวตามกาลเทศะนะคะบางคนก็แบบว่าเห็นเราลงเนี้ยว่าแต่เราแต่งตัวเอาแบบเฮ้ยแต่งตัวเงี้ยไม่เหมาะสมเรารู้อะไรถูกอะไรต้องนะคะอย่าด่าเตยเยอะนะคะนะเพราะเตยก็มีหัวใจนะคะทำมาหากินสุจริตค่ะรับรางวัล
ค่ะ มีหลาย
ซี อี โอ มานะคะเป็นนักบริหารนะคะเพราะเราเตยทำมาธุรกิจด้วยกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณเตยฝากร้านให้นิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะใครที่อยากมาทานนะคะอยากมาเจอเตยนะคะสามารถมาได้นะคะร้านแซ่บแตกซิกค่ะร้านอยู่ตรงข้ามสนามบินนะคะร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะของเรามีเมนูนะคะทั้งเนื้อทั้งหมูเลยค่ะแยกโซนการปรุงชัดเจนไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะมาไม่ถูกสามารถติดตามเพจได้นะคะเพจของร้านนะคะแซ่บแตกซิกดอนเมืองค่ะนะคะอย่าลืมมาแซ่บด้วยกันนะคะ
วันนี้ช่วงอาสาพาชิมต้องขอขอบคุณคุณเตยด้วยนะคะ
ค่ะยินดีนะคะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆของคุณเตยนะคะแซ่บแตกซิกนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะอันนี้คือ
ค่ะ เนื้อตุ๋นค่ะเมนูเนื้อตุ๋นอันนี้น่าจะเป็นหมู
อะไรอ่ะอ่า อืม
แล้วก็ขาไก่แบบเด้งๆเลยอ่ะทุกคน
เอาเส้นอะไร
<laughs> อุ๊ยทุกคน
อ่ะ เส้นอะไรจ๊ะ
บะหมี่กับเส้นหมี่ค่ะแบบ หอมมากเลยอ่ะคือเขาโรยกระเทียมเจียวมาด้วย
อืม โอเค
เดี๋ยวเราไปที่คาวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปที่หวาน
และช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ ช่วงที่พักและพี่ปุ้ยชอบมากที่สุด เรียกได้ว่าถูกใจสายก๋วยเตี๋ยวอย่างพวกเรา และยังมีน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้สูตรของคุณแม่ด้วยนะคะ ทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวบอกเลยว่าอร่อยนัวมากๆเลยค่ะ
นี่ก็เป็นเมนูหม้อไฟเนื้อตุ๋นนะคะ เป็นเมนู signature ที่ทุกโต๊ะเนี่ยจะต้องสั่งเลยค่ะ อร่อยแซ่บมาก ในหม้อเนี่ยก็จัดเครื่องมาให้เต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อตุ๋นแล้วก็เอ็นแก้วค่ะ สำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อนะคะเขาก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นด้วยนะคะ มีทั้งลูกชิ้นหมูตุ๋นนะคะ อร่อยเปื่อยสุดๆไปเลยค่ะ และเมนูที่จัดว่าเด็ดเต็มคาราเบลมากๆนะคะ เราสองคนนี่ชอบมากๆเลย นั่นก็คือเมนูขาไก่ตุ๋นเปื่อยอันนี้ค่ะ จะบอกว่าทานเข้าไปนะคะ โอ้โห นุ่มละลายในปากเลยค่ะ ดูหน้าสิคะว่าฟินขนาดไหน
อย่าลืมนะคะร้านไหนที่ว่าเด็ดนะคะ หรือท่านไหนเนี่ยอยากให้เราไปรีวิวที่ร้านไหนเนี่ยก็แนะนำมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้เลยติดรายการอาสาพาชิมนั่นเองค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะว่าคลิปหน้าเราจะไปทานอะไรกันดีนะคะกับ Five Club Channel ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ